เป็น
สวัสดีครับ วันนี้ผมต้นคนอีสานนะครับก็จะพาพี่น้องนะครับ
ได้สงสัยได้เกินคืนจะได้มาแต่
มาดูวิถีชีวิตนะครับ คน บุรีรัมย์นะครับ ผมก็ บุรีรัมย์ ก็มีก็ไอ้ฝั่งนี้ก็ออกเขมรนิดหนึ่งนะครับ ผมก็ พยายามพูดลาวแล้วแต่ก็พูดไม่ได้เนาะ <laughs> ก็อยู่ติดเขมรบุรีรัมย์นะครับ ผม
ต้นตาลเนี่ย
เนี่ยนะครับ ก็เป็นทีมงาน
กินต้นตาล
ทีมงานของเรานะครับ ผมทีมงาน
ล้างเราแง้วเริ่ม
ทีมล่านะครับ ผมทีมล่านะครับผม <laughs> นี่นะครับ คนนี้พรานศักดิ์นะครับ ผมคนนี้ พรานหลำนะครับ ส่วนคน
มา
เสื้อเหลืองนะครับ
ผ่านไปมั่ว
<laughs>
ผ่านไปมั่วตัว
พรานมัวตัว <laughs> โอเคนะครับ ผมก็ฝากติดตามนะครับ ผมทั้ง
คนนี้ใครก็รู้จักดีครับ
หลายๆพรานนะครับ2 3 4 5พรานนะครับ ผมว่าพวกเราจะพาไปล่าที่ไหนนะครับเนาะ ก็ เดี๋ยวมารับชมกันนะครับ ว่าพวกเราจะไปล่ากันที่ไหน แล้วล่าอะไรนะครับ ก็มีแต่ นะครับน่าลุ้นทุกอย่างนะครับ ผม
หน้าหนูก็ล่าหนูแล้ว
ก็ เนี่ย
หน้าปลาก็ล่าปลา
นี่มา
คนนี้
โรยขึ้นนี่เลย
นะครับเป็น พี่ใหญ่นะครับสำหรับ บ้านเราเนาะ
ไม่
ที่พ่อรอดเนาะเรียกพ่อดีกว่าเนาะพ่อรอด
พี่ใหญ่
นะครับ
อันนี้พี่น้อง
<laughs> พี่รอดนะ <laughs> พี่รอดพี่รอดนะครับผม
พี่รอดนะพี่ใหญ่
ก็ นี่นะครับบรรยากาศ ช่วงนี้ก็เริ่มเข้า หน้าหนาวครับพี่น้อง เริ่มเข้าหน้าหนาว ทำไมผมพยายามพูดลาวตลอดเลย ไม่รู้เรื่องไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมพูดลาวทั้งที่เป็นเขมรเนาะ
อยากได้เมียลาวอะดิ
<laughs> สงสัยอยากได้เมียลาวอ่ะ เมีย คนฝั่งลาว คนไหนอยากได้ผัวเขมรนะครับผม ก็ ทักมาได้เนาะ แต่ผมไม่โสด <laughs> ผมไม่โสด
หิวข้าวเลยตอนเนี้ย
อ่ะโสดไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่รับไม่รับไม่รับอะไร
โสดบ่ โอ้ไม่รับอีกแล้ว
ใช้กล้องใช้กล้อง
<laughs> คนเสื้อเหลืองไม่โสดครับพี่น้อง
สด
โสดสนิท
เขาเป็นความดันคนเสื้อเหลือง
สดด้วย
<laughs>
เบาหวาน
สดด้วย
บัวดันทุลัง
ความดันเบาหวาน
<laughs>
ทำงานก่อสร้าง
ทำงานก่อสร้าง ทำงานบริษัทใช่ไหม
ความดันดันอะไรดันทุลัง
ฮะทำงานบริษัทนะใส่เสื้อบริษัทนะ
เดี๋ยวนี้มันเป็นอดีตไปแล้ว
พี่น้อง ใส่เสื้อบริษัทเนาะ
มันเป็นอดีตไปแล้ว
SCB
เอา
อ่ะ SCB ทำงานบริษัท SCB
ที่ยอ
โอ้ SCG โอเค
ตอนนี้เกี่ยวข้าวตอนนี้เกี่ยวข้าว
<laughs> ดีครับพี่น้อง ตอนนี้เราก็นี่นะครับ พรานหลำเราก็กำลังทำ
จะมาอะไร กี่ไร่ก็ไม่รู้เขาเนี่ย
บ่วงดักหนูอยู่นะครับผม
ไม่มีงานส่งตอนนี้ไม่มีงานส่งก็
ก็ประกาศ
ไอ้นี้ก็เร่งนี่
จัดลูกน้องเข้า
อันอยู่ใต้เสื้อนั่นคือ
อ๋อ
เกี่ยวข้าวอย่างเดียว
ธรรมดาไอ้ตัวนั้น 3 บาทนะเขามาเอาไปแล้ว
เอาไปแล้วใช่ไหม
เอาไปแล้ว60นะโซ่
5-6 ที่อ่ะที่
โอ้
นะเอาโซ่นะตัวนั้นนะ 60หลังไอ้ตัวนั้น
ซื้อไว้ สักพักอ่ะ
ตัว
หลังละ 3
ทำนาทำนาก็
นี้นะครับ
บาทนู่นตัวนู้นนะ
หมดเลย
ตัวนี้อันละ3
ใต้เสื้อ
บาทนะครับพี่น้อง
เขามาเอาไปแล้ว 60
ตัวนี้อันละ3 บาทเนาะ
ทางที่
ก็ยังขายเหมือนเดิมนะครับ
ยังมีคนจองอีก
ตรงกลางอ่ะ
เนี่ยนะครับสามารถจองเข้ามาได้เลยนะครับ
แต่ ทางไอ้
เข้ามาที่บ้าน
ใช่
พรานหลำนะครับที่ข้างโรงงาน
เข้าไปทาง เก่าอ่ะ
ถ้า
เลี้ยวขวาเข้าไป
แต่เราก็ไม่ได้ส่งเนาะพี่น้องเราไม่ได้ทำส่ง
ไม่หมดหรอกแต่ว่ามันมี ตรงนี้9 ไร่ตรงนี้แกซื้อ9
เรา
ไร่
ขายแค่
9 ไร่แล้วก็ไปประมาณอีกสัก
ที่เรารู้จักอยู่ข้างๆโรงงานเนาะพี่น้อง
เกือบ
ก็มันก็ไม่ได้ทำยากเนาะบ่วงดักหนูนะครับทำง่ายๆนะครับ
โลอ่ะ นั่นแหละประมาณนั่นแหละประมาณครึ่งโลประมาณ 500 เมตร
อันนี้ก็ ขาย3 บาทนะครับ
ก็มีอีก 15 ไร่อีก
คนที่อยู่ใกล้ๆหรือว่ารู้จักผมต้นคนอีสานแล้วก็พราน
แค่ตรงนั้น ไอ้ตรงนี้เขาซื้อหมด
หลำเนาะ ก็เข้ามาสั่งได้นะครับตัวนี้ก็
มันมี 18ตรงนี้เนี่ย
3 บาทนะครับผม3 บาททำเบ็ดเสร็จใ
แต่ทางเนี่ย18 ไร่ จาก18วันนี้ลง15 ตรงนี้เมื่อวานลง 9วันนี้ลง 15
ส่บ่วงใส่อะไรเรียบร้อยนะครับ3 บาทนะครับผม แต่ถ้า เอาแต่ไม้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ตากนะเขาที่ผมเขาจาก
เอาแต่
พรานหลำ
การทำงานผมก็ไม่ได้ตากหรอก
ไม้2 บาทเป็นเครื่อง
เอาแต่ไม้ 2 บาทนะครับเอาแต่ไม้2
พอมีงานส่งก็ไป
บาทเนาะ
แต่พอว่างปุ๊บไปเลยไปนู่นเลย
โอเคเอาแต่ไม้2 บาทนี่นะครับ
ถ้าไม่มีส่งไม่มีบินก็ไปนู่นเลย
ผลงานผมว่าแข็งแรงมากนะครับแข็งแรงมาก
ถ้ามีบินก็ต้อง ไม่ได้ตากแล้วก็เดินตามรถเกียร์อะไรธรรมดาเลย
นะครับ
แล้วก็ขับ
สำหรับพันศักดิ์ก็ทำมาอีกแบบหนึ่ง
ข้าวออกมา หากินเหล้า ไม่ขับรถขนข้าว
นะครับ เนี่ยนะครับ
โอ้
ทำมาอีกแบบหนึ่ง
ตอนนี้ผมกินไม่ได้ที่นี่ไม่ให้กินเลย
น่าจะเป็นบ่วงดีดเนาะ ใส่เคเบิลไทแล้วก็
จะกินก็ไม่ให้ทำเลย
มีหนังยางติด
โหดแต่คำพูดนะ
ครับผม
แต่บางทีก็
ก็ดีไปแบบอย่างหนึ่งครับผม
เวลาไม่มีคนแกโหดไม่เป็น
แค่พอล่าไม่อุ่นไปเลย โมโห
ถ้ามีคนอ่ะถ้ามีคนเยอะอ่ะ
ยังมาแจกอยู่ เป็นพันอยู่
แกโหด
<laughs>
ถ้าคนน้อยๆแกไม่โหด
นี่นะครับ
ไอ้เหนื่อย
<laughs> ก็จะพามาดูวิถีชีวิตนะครับ ของเรานะครับผม
นั่นนี่สามถุงสาม
นะครับ ก็ฝากติดตามนะครับผมต้นคนอีสานจะพาไปล่าที่ไหนเนาะ
กินที่บ้าน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
กินนั่น